ทำไม
พระเจ้าหนุมานอยากจะรู้นะ ท่านเป็นใครกันเหตุไฉนใหญ่เล่าต้องวางขวางหน้าทัพข้าพเจ้าไว้แล้วจับวานรกลืนกินเป็นอาหารท่านมีนามใด
กูเองให้นามว่าฮิรันตะปากาสูรกษัตริย์แห่งนคราเมืองบาดาลยังไงวะเฮ้ยไอวานอน
ฮิรันตะ เฮิรันตะเจ้าเอ๋ย
ทำไม
นี่หรือว่าราชากษัตริย์ เหตุไฉนใหญ่เล่าสู้กับนายกูไม่เท่าไร หลบลี้หนีหน้า มันจำแรงแปลงซะใหญ่โต ถ้ามึงแน่จริงเฮ้ยลดตัวมาเท่ากันแล้วมาสู้กับกูตัวต่อตัว
ไอ้ขาวเว้ยมึงฟังให้ดีการศึกสงครามมันน่ะมันเปรียบเสมือนกับสาดน้ำรดกันฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นผู้เปรียบฝ่ายนั้นก็ต้องเป็นผู้แพ้ใช่หรือไม่วะเฮ้ยไอ้วานอน
ทำไม ถ้าอย่างนั้นมึงกับกูก็คงจะได้เห็นดีกัน
มึงก็ลองดูว่าใครจะแน่กว่ากัน
พระเจ้านาพระเจ้าค่ะ ก็ฉันคิดว่าถ้าคืนสู้ไปอย่างนี้เลยล่ะก็ เราเอาชีวิตไปทิ้งโดยเปล่าประโยชน์วานรที่ตกอยู่ในท้องของมัน ก็อาจจะโดนไฟธาตุอันร้อนแรงเผาผลาญจนถึงกับความตาย
และเจ้ามีความคิดอ่านประการใดหนุมาน
หนุมานจะเนรมิตตีเพชรให้ยาวใหญ่ พระเจ้านาลบล่อมันเอาไว้ไม่ได้โอกาสจะใช้ตีเพชรทิ่มแทงหน้าของมันเมื่อรับความบาดเจ็บก็คายวานรออกมาเองพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเจ้าอย่าอยู่ช้า รีบกระทำเลยหลาน
หนุมานโกรธใจดังไฟผลาญ
มาเข้ามาไอ้วานอน
เมเบยักษ์ใหญ่ใจพาน
ทำไม
ไม่รู้จักพระการผู้หาญฮึก ถึงกูลิงเล็กก็เหล็กเพชร
กูก็อยากจะรู้
นิทานเขตสาตราและข้าศึกจะชิงชัยให้รู้สำนึกว่าพาศึกท้าโถมเข้าเลยกัน
มึง มานี่แน่ น้อยตัวเล็กๆเดี๋ยวกูจะเคี้ยวให้อร่อยเลยมึง ไป ขอบพระคุณท่านที่เคารพครั้งนั้นหนุมานเนรมิตกีเพชรอันใหญ่โตทิ่มแทงไปยังร่างของฮิรันตาปากาศูนย์ ฮิรันตาปากาศูนย์เกิดความเจ็บปวดจึงคืนคายเราถวายวานอน ที่